นิทานเรื่องเจ้าหญิงรองเท้าแก้ว มีหญิงสาวผู้หนึ่งนางมีชื่อว่าซินโดริอา ใช่แน่ๆมันชื่อซินโดริอาแน่ๆก็คือนางพ่อมันตายพ่อมันตายเพราะว่าโดนแม่เลี้ยงใจร้ายวางยาพิษ แล้วพอแม่เลี้ยงใจร้ายมาวางยาพิษใส่พ่อนาง พ่อนางก็ตายดิ <laughs> ใช่ไหม พอพ่อนางก็ตาย แม่เลี้ยงก็ได้ทรัพย์สินของพ่อนางมาทั้งหมดพอหลังจากพ่อของเซนโดริอาตายปั๊บแม่เลี้ยงเห็นอย่างนั้นก็รีบเอาซินโดริอาเป็น ขี้ข้าหรือทาสรับใช้นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ซินโดริอากำลังโดนใช้ให้ไปเช็ดโต๊ะ แต่ประวัติของแม่เลี้ยงใจร้ายนั้นชั่วร้ายชิบเป่งเลย ก็คือ นางไปไล่แต่งงานกับผู้ชายเพื่อเอาทรัพย์สิน ซึ่งนางก็ ชอบแบบวางยาพิษใส่เหล่าผู้ชายที่นางไปแต่งงานด้วยจนผู้ชายคนนั้นตาย แต่ว่าอยู่ดีๆนางก็ดันมาพลาดท่า ดันท้องแล้วดันเสือกมีลูกแฝด แต่นางก็ยังรักลูกแฝดของนางนะแม้นางจะเศร้าแค่ไหนก็ตาม ซึ่งก็คือลูกแฝดของแม่เลี้ยงใจร้ายก็คือวาริสกับอิซูฟัสนั่นแหละ สองคนนี้ก็ชั่วพอๆกันนะชอบไปรังแก ซินโดริอาของเราทุกวันใช่มันรังแกทุกวันเลยแล้วชอบไปใช้แล้วก็เวลาไม่พอใจก็กระทืบหน้าอย่างเดียวนะโหดร้าย ซึ่งเหตุผลที่ทำไมวาริสถึงใส่หน้ากากอนามัยก็คือปากมันพิการปากมันพิการตั้งแต่กำเนิดเว้ยปากมันพิการจนแบบแม่รับไม่ได้แล้วบอกว่าไปใส่แมสไปนะ
นี่ ลูกๆแม่ขอมอบภารกิจนี้ให้กับลูกๆในการไปแต่งงานกับเจ้าชายซึ่งแม่แก่เกินไปแล้วที่จะแต่งงาน เพราะไม่งั้นจะดูมีพิรุธมากเกินไปเพราะแม่ก็มีชื่อเสียงด้านที่ไปแต่งงานกับเหล่าชายๆ จนเขาประกาศจับตัวแม่ ให้ลูกๆไปแต่งงานซะกับเจ้าชายซึ่งเหตุผลที่แม่ไม่ให้เจ้าซินโดเรอาน่าเกลียดนั้น เพราะว่า นางสวยที่สุดในกลุ่มลูกๆแต่แม่ไม่อยากให้มันไปแต่งงานกับเจ้าชายไม่งั้นมันอาจจะไปฟ้องเจ้าชายเกี่ยวกับเรื่องที่เราทำกับนางแล้วก็เรื่องทั้งหมดก็เป็นได้นะลูกๆซึ่งแม่ก็ขังนางอยู่ที่ห้องใต้หลังคาเรียบร้อยแล้ว
หญิงสาวทั้งสองได้คิดว่า ฉันจะทำให้แม่ของฉันภูมิใจให้ได้ เลยตอบแม่ของนางไปว่าได้ค่ะ หญิงสาวซินโดริอานั้นได้คิดอยู่ในใจว่าต้องถูกกักขังไว้ในนี้ตลอดไป แน่ๆนางเลยกอดเข่าด้วยความสั่นกลัว นางคิดอีกทีว่านางไม่น่าจะถูกขังไว้ที่นี่เพราะยังไงนางก็ถูกจิกหัวใช้อยู่ดีแต่นางกลัวที่มืดมากนางเลยร้องไห้แต่ความหวังก็ไม่ได้มอดดับลงสักทีเดียว มันมีความหวัง ตรงหน้านางเริ่มมีแสงประกายแล้วก็ฟึบได้มีหนูสองตัวออกมาจาก รูหนู นางได้สั่นกลัวกว่าเดิม แล้วนางก็กรีดร้องอยู่ในใจว่าช่วยด้วยมีหนูสองตัวกำลังแทะฉัน
ไม่ต้องกลัวนางฟ้ามาช่วยแล้ว หนูสองตัวนั้นเป็นมิตรหรอก มันต้องการจะปลอบเธอต่างหาก เดี๋ยวฉันจะใช้เวทมนต์แปลภาษาหนูให้นะ
อยู่ดีๆก็ทำท่าตกใจพวกเราพวกเราก็ตกใจนะ ใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้ว
เออตอนนี้ฉันกำลังเศร้าอยู่ขอบคุณมากที่ตั้งใจจะมาปลอบนะ ซึ่งตอนนี้ฉันกำลังถูกกักขังจากแม่เลี้ยงใจร้าย
อ้าวทำไมถึงถูกกักขังอ่ะ จริงด้วยทำไมถึงต้องถูกกักขังด้วยอ่ะ
หลังจากที่พ่อของฉันตาย พวกแม่เลี้ยงใจร้ายก็เริ่มบังคับฉันเริ่มใช้งานฉันเริ่มกระทืบฉัน โดยที่ก่อนหน้านี้อุตส่าห์ใจดีกับฉันทำไมอยู่ดีก็มากระทืบฉันได้
พวกหนูกับนางฟ้าก็คิดว่า เออทำไมต้องกระทืบด้วยวะ พวกหนูเลยตอบว่า
เออเดี๋ยวพวกเราจะมาช่วยเธอนะ
นางฟ้าได้ยินอย่างนั้นแล้ว นางฟ้าเลยบอกว่า
แถวนี้มีฟักทองไหมจะได้เสกฟักทองให้กลายเป็นรถม้าน่ะ เอาแล้วทำไมต้องเอาฟักทองไปเป็นรถม้าด้วยอ่ะแล้วทำไมเธอถึงจะให้รถม้าฉัน เอาก็จะได้เอาไปหาเจ้าชายไงพูดอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอ ฉันก็คงไม่มีสามารถแต่งงานกับเจ้าชายได้หรอก เพราะว่าฉันก็คงโดนแม่เลี้ยงใจร้ายบังคับให้ไปฆ่าเจ้าชายอยู่ดีอ้าวแล้วทำไมต้องไปฟังแม่เลี้ยงใจร้ายอ่ะทำไมไม่ฟ้องแบบเจ้าชายไปเลยล่ะ
ใช่ใช่ทำไมต้องไปฟังแม่เลี้ยงใจร้ายเลยล่ะทำไมไม่ฟ้องเจ้าชายไปเลยอ่ะ
ซินโดนีอาเพิ่งคิดได้ว่าเออทำไมกูต้องไปฟังแม่เลี้ยงใจร้ายด้วยวะแค่ไปฟ้องเจ้าชายก็จบปะแต่ซินโดนีอาได้คิดได้อีกว่าเออแล้วจะไปแต่งงานกับเจ้าชายได้ไงอ่ะหน้าตาฉันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น
แล้วฉันจะหนีออกจากที่นี่ยังไงอะทางออกก็ถูกปิดไว้หมด แต่มีหน้าต่างแต่ฉันก็กลัวตกตาย ง่ายจะตายก็แค่ใช้เวทมนต์วาร์ปไงล่ะ มีด้วยเหรอเวทมนต์วาร์ป นี่ไงฟักทอง โอ้ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ว้าว นี่สินะเวทมนต์ว้า
โอเคอย่าเพิ่งนายสองตัวเป็นม้าแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
โอสเป
จมูกของฉัน แขนของฉัน
แตนแตนเป็นไงบ้างอ่ะดูยังไงนี่ก็ไม่ใช่ม้าชัดๆนี่สรุปว่าฉันต้องวิ่งใช่ไหมเนี่ย เออฉันว่างั้นเหมือนกันนะใช่พวกนายสองตัวต้องวิ่ง แต่ฉันว่ายังไงเขาก็ดูออกว่ามันจะเป็นฉันเนี่ยมันดูเสื้อของฉันสิ ยังไงเขาก็ดูออกอะ แต่พวกเขาไม่เคยมองหน้าฉันมาก่อนนะ ถ้าพวกเขาไม่เคยมองหน้าเธอมาก่อนแสดงว่าพวกเขาก็ไม่รู้สินะว่าหน้าเธอเป็นยังไง ระหว่างนี้พวกเราสองคนไปขึ้นรถม้ากันก่อน เดี๋ยวระหว่างนี้ฉันจะใช้เวทมนต์เปลี่ยนเสื้อให้กับเธอนะ โอเคนะ
นี่น้องหลังคาทำไมพวกเราต้องมาโดนใช้ให้เป็นรถม้าด้วย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกับนายนั่น
โอ๊ยกว่าจะถึงกูเหนื่อย
ฉันก็เดือดพอๆนะ ตอนนี้ฉันได้สูญเสียพลังเวทไปเยอะมาก เดี๋ยวระหว่างนี้ฉันขอพักก่อนนะ แต่ระหว่าง30 นาทีอะเธอต้องรีบมาล่ะ ไม่งั้นพลังเวทที่ฉันเสกให้เธอมันจะหายไป ทั้งเสื้อทั้งรถม้าก็จะหายไปเลยนะ รีบมาก่อนที่จะถึง30 นาทีนะ ขอร้อง ฉันไม่อยากเห็นภาพอุบาทตานะ ขอบใจที่มาช่วยขอบใจที่มาส่ง งั้นฉันขอไปหาเจ้าชายก่อนนะ บ๊ายบาย